เมื่อปีที่แล้วก่อนก่อนที่จะล่วงมาปีก่อนนู่นไม่ใช่ปีนี้ อาตมาสมาทานศีลอดรอมฎอน เหมือนพวกนักบวชในศาสนาอิสลาม เข้าพรรษาหนึ่งเดือนแรกฉันอาหารมังสวิรัติ เดือนที่สองลองฉันทุกอย่าง เดือนที่สามบอกกินหัวมันเลยจากแนวกินแต่น้ำ อะไรจะเกิดขึ้นศึกษาใจ ไปได้ถึงวันที่สิบแปด สิบแปดไม่ได้ฉันอะไรนั่งไปมันดึก มันก็ง่วง ก็เลยปล่อยให้มันหลับ นั่งหลับไป ฝันแปลกประหลาดนำมาเล่าให้ท่านฟัง ฝันเห็นคนตัวใหญ่ๆเท่ากับถังน้ำฝอสามนะ ตัวดำๆมายืนอยู่ต่อหน้าหิ้วหัวคนมาเป็นพวง หัวคนเลือดสดๆหยาดมาก็มีบางหัวก็หน้าซีดๆบางหัวก็แห้ง อาตมาก็ไม่กลัวหรอกก็มองดูมันมายืนอยู่ใกล้ๆบางหัวในเลือดหยาดมาจ้ะ ก็มองดูนึกถึงคำสวดว่านะหิโนสังคลันเตนะมหาเสเนนมัจจุนา เราไม่สามารถจะพัดเพี้ยนกับพญามัจจุราชซึ่งมีเสนามากได้ โอ้นี่คงจะเป็นเสนาของพญามัจจุราช ไปกำหัวผู้ใดมาเนาะมาหลายแท้เนาะเป็นพ่วง ดูไปดูมาข้างนึงเห็นหัวบ้านแพทย์สองหัว หัวไทยบ้านแพทย์หัวแห้งๆหัวเถ่าจันเทียง กับหัวตะแก้วขี้เหล้าตะแก้วหวานดีขานดีกินแต่เหล่าวัดบ่เขาพระเจ้าวนมตายไปแล้วเจ็ดแปดปี ไม่รู้ยังไงเอาหัวมาให้อาตมาดู อีกนอกนั้นจะเป็นหัวไทยบ้านใดแน่ อาจจะเป็นหัวในบ้านกูจิกเฮานี่ก็ได้กำเป็นพวงไปนำกัน โอ้ตายตั้งนานแล้วก็เอามาให้ดู หลังจากนั้นก็มองไปที่ทางซ้าย ก็เป็นพวง ไปเห็นอีกสองหัวเป็นของชาวบ้านแพทย์ แต่หัวไม่ตายนะเป็นหัวคนเป็นๆหัวนางทองศรีน้องกำนันฟั่นที่ตายไปแล้ว แล้วก็หัวลูกเขยไม่ออกจอ ยังไม่ตายสองคนยังไม่ตาย นอกนั้นก็เป็นหัวชาวบ้านอื่นปนมา อาตมาก็ดูอยู่ หลังจากนั้น คนหนึ่งมามือเปล่าๆไม่ได้กำหัวคนมา มากราบ มากราบและบอกอาจารย์ นิมนต์พระในวัดเนี่ยให้อยู่นะอย่าให้หนีจากวัด อาตมาว่าทำไม ไปให้บุญมาติกาพระวัดบ้าน เจ้าอาวาสวัดบ้านหมดบุญแล้ว ห่วย หมดบุญก็คือตายตัวนี้ ผมมาเอาว่าอย่างเนี้ยหัวเขาใหญ่ดำ อาตมาก็บอกว่าจะเอาเขาไปนะ พระวัดบ้านนั้นท่านพาชาวบ้านทำกำแพงท่านยังทำบุญอยู่จะว่าบทมุนอย่างไร อย่าเอาท่านไปนะขอร้องเอาไว้ มันก็มองดูหน้ากันคนนั้นก็จูงคนนั้นก็หิ้วหัวเป็นพวงไป หลังจากนั้นคนที่นิมนต์อาตมาเนี่ย เขาก็นิมนต์เอกอาตมาบอกว่า ขอร้องอย่าเอาท่านไปนะ เอาท่านไว้ท่านกำลังพาชาวบ้านทำกำแพง คนที่หิ้วหัวนี่มันก็ บอก มันเรียกคนนั้นมา คนนั้นก็กราบอาตมาแล้วก็ลุกไปไม่พูด อาตมาก็บอกว่าอย่าเอาไปนะตะโกนตามหลังขอร้องว่าอย่าเอาท่านไป มันก็หัวเราะเฮ้อไป พอสว่างมาอาตมาก็สงสัย โยมมาทำบุญตอนเช้าอาตมาก็ลงไปถาม ถามหาหัวสองคนที่ยังไม่ตาย ถามว่าคนนั้นอยู่อย่างไรคนนี้อยู่อย่างไร โยมก็บอกว่าโอ้ยมันไข้ตัว อีทองศรีนี่ไข้หนัก เอามาจากโรงพยาบาลแล้วไม่รู้จะรอดหรือไม่รอดแต่อาตมาเห็นหิ้วหัวไปแล้ว แล้วก็ถามหาฝ่ายชายก็บอกว่าเป็นไข้เหมือนกัน พอตกตอนเย็นมาก็ได้ยินเสียงปืน แล้วก็ได้ยินเสียงธรณีกันแสง พอสักพักหนึ่งก็เห็นเขา เอารถสามล้อมานิมนต์พระ อีทองศรีตายแล้ว อาตมาคิดว่าต้องตาย แล้วพอถึงวันรุ่งขึ้นวันใหม่ฝ่ายชายก็ตาย ก็ตาย นี่จะว่ามีหรือไม่มี พญามัจจุราชนั้นผัดเพี้ยนไม่ได้ ทีนี้ในตอนเช้าวันนั้นอาตมาก็สั่งชาวบ้านเข้าไปบอกพระวัดบ้านมาหาเจ้าอาวาสที่อยู่ที่วัด บอกมาให้ได้นะก็ท่านก็มา มาอาตมาก็ถามว่าอยู่จังไหนคู่มือเนี่ยทำวัดสวดมนต์บอพาพระบวชใหม่ทำวัดสวดมนต์เจริญสมาธิภาวนาหรือไม่ ท่านบอกว่าไม่ได้ทำ ทำไมจึงไม่ทำโอ้ยเขาบวชชั่วคราวอีกหน่อยเขาก็จะสึกไปสอนไปก็เหนื่อย อาตมาบอกว่าเขาบวชวันเดียวก็พาเขาทำให้เขาได้บุญได้กุศล เขามาบวชแล้วอย่าทิ้งอย่าขว้างช่วยเขาสิบห้าวันนี่พาเขาฝึกหัดเจริญสมาธิภาวนาทำวัดสวดมนต์ ขี้ข้านประสัน เจ้าของเดเหตุอยู่บ่บ่ประสัน ทำวัดก็ไม่ได้ทำสวดมนต์ก็ไม่ทำก็ตอนเย็นตอนเช้า สมาธิก็ไม่ได้ทำไม่เหมือนอยู่วัดป่า อาตมาบอกอย่าทำอย่างนั้นสิอยู่ไหนก็ตามเจริญสมาธิภาวนาแผ่จิตเมตตาหลังจากนั้นก็ทำวัดสวดมนต์บ่ฝันยังบอกคู่มือเนี่ย อาตมาก็ถาม โอ้ยเพิ่นว่า ฝันเป็นตาย้านขนาดเมื่อคืนนี่ใกล้สิแจ้งว่าซั่น ฝันเห็นคนตัวปากไงดำๆหาวถังน้ำเนี่ยมุดดินขึ้นมาไล่จับผมว่าซั่น ผมวิ่งหนีสุดเหยียดมันจับแล้วมันวางแล้วมันก็หัวเราะเฮ้อเฮ้อเฮ้อโว้ยย่านเด้ว่าซั่น อาตมาบอกเนี่ยจึงสั่งมา สั่งมาเพราะเรื่องนี้ ผมก็ฝันเห็นอย่างนั้นอย่างนั้นผมขอไว้นะต่อไปจะนอนเฉยๆเจริญสมาธิภาวนาทำวัดสวดมนต์ไหนขันสันตายเด้ โว้ยเอาจบเจือก็ดอกไว้บาทนี่ว่าสันเพิ่นว่า หลังจากนั้นทุกวันนี้ทำวัดสวดมนต์ไม่ขาดแม้ทุกวันนี้เอาเด็กเอาเล็กชาวบ้านไปช่วยยังบ่ตายหัน อันนี้เล่าให้ฟัง เพราะเหตุนั้นเราอย่าได้พากันประมาท อย่าได้พากันเมา เมาตัวลืมตาย เมากายลืมแก่